เฮ้ยเจ้าทะเลท่านผู้ชม เฮ้ยห้องลับมีเจ้าทะเล กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Blox Fruits ทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTHE AUN GAMEครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมได้บังเอิญไปเจอจุดแห่งความลับ 2 จุดครับในโหมด Blox Fruits นะฮะและอยู่โลก 3 ด้วยครับสำหรับคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูซิว่าจุดลับจุดนั้นนะฮะมันคืออะไรนะฮะซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ครับเพราะงั้นแล้วสำหรับใครที่รู้นะฮะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับมาเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะฮะไปดูจุดแรกกันครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมก่อนอื่นเลยเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับเอาละครับผมมารับชมกันเลย เอาละครับจุดที่มีความลับจุดแรกที่เราจะพาท่านผู้ชมมารับชมนะฮะจุดนั้นก็คือจุดเกาะซอมบี้ครับบอกเลยว่าจุดนี้นะฮะผมบังเอิญเจอด้วยความบังเอิญจริงๆฮะและเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะยังไม่รู้นะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูห้องลับนะฮะในเกาะซอมบี้กันครับไป เมื่อเราเข้ามาในเกาะซอมบี้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราต้องเดินไปฝั่งขวามือครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนจริงๆมันมีความลับอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ยอดเสากระโดงเรือของเกาะนี้มีความลับซ่อนอยู่ครับ ไปดูกัน นี่ไง แม่ต้องบอกเลยว่าคนที่โลภเงินนะฮะจะพลาดจุดนี้ไปไม่ได้ครับกล่องเงินสีฟ้ามีกี่กล่อง โอ้โหหีบสมบัตินะฮะ3กล่องเลย3หีบ4 10,000 10,000และก็ 10,000ครับแม่อยู่ดีๆก็ได้เงินมา 30,000น่ะไม่เอาได้ไงนะฮะ ปะ เข้าเรื่องกันครับท่านผู้ชมครับจุดแห่งความลับจุดแรกนะฮะ ตรงนี้เลยฮะมันจะมีช่องแห่งความลับอยู่ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะยังไม่รู้นะฮะเอ๊ะ กล่องทอง เก็บเงินเก็บเงินตอนนี้คนดูบอกเฮ้ยรีบบอกสักทีสิวะอะไรประมาณนี้นะฮะ เรามาตรงนี้นะฮะและเราโดดขึ้นมาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ ตรงนี้เลยเมื่อเราวิ่งตรงไปนะฮะเราจะวาร์ปไปยังจุดจุดหนึ่งครับถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมวิ่งตรงไปเลยฮะมา1 2 3เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย และจุดนี้นะฮะก็คือใต้เกาะซอมบี้ครับ ผมมั่นใจเลยว่าหลายคนไม่รู้จักนะฮะเวลาเราโดนคนไล่โจมตีคนไล่ PVP นะฮะและเราหนีเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะหนีไปไหนเนี่ยเราลองวิ่งทิ้งระยะห่างจากศัตรูนะฮะและลงมาใต้ดินตรงนี้ดูครับเชื่อเลยว่าศัตรูที่ไม่รู้จุดลงนะฮะเขาจะตามเราไม่ทันแน่นอน แต่ว่าลงมาแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นเผาเงือกด้วยนะ <laughs> ไม่งั้นเนี่ยหนีไม่รอดนะฮะและนี่คือบรรยากาศนะฮะใต้เกาะซอมบี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นชั้นใต้ดินนะฮะที่มีเหล่า monster level 2050 อยู่นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยผมเคยทำคลิปลงไปใต้เกาะเต่าอยู่นะฮะสำหรับใครอยากดูเนี่ยก็สามารถไปดูได้นะครับคลิปย้อนหลังนานแล้วนะฮะแต่ว่าคลิปนั้นเนี่ยมันทำ bug ลงซึ่งทุกวันนี้มันทำ bug แบบนั้นไม่ได้แล้วนะฮะน่าเสียดายเหมือนกันครับแต่เกาะซอมบี้นะฮะไม่ต้องทำ bug ครับมีทางลงมาเลยนะฮะเหมือนกับว่าเป็นช่องว่างที่แอดมินเนี่ยเขาไม่ได้ปิดให้สนิทนะฮะเราก็เลยสามารถลงมาได้ครับเรียกเจ้าได้ปะ เรียกเจ้าใต้นี้ไม่ได้นะฮะเฮ้ยแย่จังถ้าเรียกเจ้าได้นะบอกเลยว่า เจ้าทะเลนะฮะอยู่ใต้เกาะครับเฮ้ยลองหามุมดูดิเผื่อเรียกได้ อ้าวเรียกได้ครับผม หัวเจ้าไม่โผล่อ่ะ <laughs> หัวเจ้าไม่โผล่เฮ้ยเดี๋ยวลองเรียกอีกสักตัวหนึ่ง เฮ้ยเจ้าทะเลท่านผู้ชม เฮ้ยห้องลับมีเจ้าทะเล อ่ะเรียกมาอีกตัวหนึ่งแล้วแต่ว่าอยู่ข้างนอกหมดเลยนะฮะโอ้ผมอยากให้มันโผล่มาข้างในอ่ะ ท่านผู้ชมครับรอบนี้ผมเปลี่ยนฝั่งนะฮะเรียกเจ้าฮะผมเรียกอยู่ใต้ดินแต่หัวเจ้ามาโผล่ด้านบนฮะ <laughs> เฮ้ยเรียกเจ้าในห้องลับได้นะ เอาดิ โอเคท่านผู้ชมครับจุดแรกนะฮะผ่านไปฮะเดี๋ยวเราไปดูจุดที่2กันครับปะ โอ้โหยังขยันขันแข็งในการตี monster นะฮะไปนอนไป ไปนอนได้แล้วลูกๆแม่บอกก็ฟังนะเนี่ยปะเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปครับต้องออกไปนู่นเลยนะฮะจุดต่อไปจุดแห่งความลับจุดที่2ครับเอาละครับผมท่านผู้ชมครับจุดต่อมานะฮะมันอยู่ตรงนี้ครับหลังจากที่เรานะฮะบินหรือว่าว่ายน้ำหรือว่าขับเรือนะฮะออกมาจากเหล่าก่อหลักนะฮะเห็นปะเนี่ยเอาโอ้นู่นก่อหลักออกมาจากเหล่าก่อหลักนะฮะพอสมควรนะฮะและเราต้องเงยหน้าขึ้นมองฟ้าครับ ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าถ้ายังไม่เห็นเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะฮะท่านผู้ชมมองเห็นอะไรหรือเปล่าครับที่มันเป็นเหมือนยานอวกาศนะฮะที่ลอยอยู่บนฟ้านะฮะแม่ผมจะบอกว่ามันคืออะไรดีล่ะมันเหมือนกับ วัตถุอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะสิ่งปลูกสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งที่ลอยอยู่บนฟ้าครับเพราะงั้นแล้วเราจะบินขึ้นไปดูว่ามันคืออะไรนะฮะแม่และอยู่ห่างจากเกาะหลักพอสมควรด้วยนะมาเดี๋ยวเราจะบินขึ้นไปดูพร้อมๆกันครับไป เฮ้ยพอเข้าใกล้ไปเรื่อยนะฮะมันยิ่งดูเหมือนยานอวกาศขึ้นไปทุกทีฮะมันคืออะไรกันเนี่ย เริ่มเข้าใกล้แล้วอะไรเอ่ยทำไมภาพมันยึกยือยึกยือแบบนั้นวะ <laughs> คืออะไรอ่ะก้อนเมฆปะน่ะเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเล่นไปต้องเอียงคอไปนะฮะจะพยายามดูว่ามันคืออะไรนะครับขึ้นมาแล้ว เฮ้ยมีเสียงนาฬิกาด้วยว่ะคืออะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมมืดอ่ะ เฮ้ยทำไมมืดอ่ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดว่ามันคืออะไรฮะเฮ้ยเป็นรูปทรงแบบนี้ลอยอยู่บนฟ้าด้วยอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเขตปลอดภัยด้วยตรงนี้เหมือนเป็นบันไดนะฮะตรงนี้มีโดมเราเข้าไปดูด้านในได้ไหมอ่ะผมกลัวตายเหมือนเกาะเรือผีอ่ะมันคืออะไรวะรู้สึกแปลกใหม่มากท่านผู้ชมฮะเขตปลอดภัยด้วยเฮ้ยหรือว่านี่คือบ้านแอดมิน <laughs> เราเจอบ้านแอดมินแล้วชัวร์ละอันนี้บ้านแอดมินชัวร์ละผมว่าใช่นะท่านผู้ชมคิดว่ามันคืออะไรครับ กดวงโอ้ยมืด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  เข้าใกล้ไม่ได้เข้าไปตายแน่เลยผมว่าเนี่ย ตายชัวร์ ท่านผู้ชมว่ามันจะยืนได้หรือเปล่าครับไหนลองยืนดูดิ เฮ้ยยืนได้ว่ะ เขตปลอดภัยผมว่าชัวร์แล้วอันนี้คือบ้านแอดมินแน่นอนครับ โอ้ตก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 ไปบินขึ้นมายากนะเนี่ยชัวร์แล้วอันนี้บ้านแอดมินแน่นอน ไหนขึ้นไปดูดิ ปั๊บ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 ทำไมสิ่งปลูกสร้างด้านล่างมันคุ้นๆวะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นมาดูตรงนี้ตรงนี้เป็นเหมือนบันไดนะฮะอ่ะเมื่อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยไม่ตายไม่ตายเพื่อนไม่ตายโอเคโอเคโอเค อ๋อจุดนี้มันจะมืดเหรอเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมมืดแบบเนี้ยเฮ้ย เฮ้ยแล้วโดน warp ลงมา ผมเฮ้ย ผมโดน warp ผมโดนมับเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นออกจากตรงนี้ก่อนออกก่อน อุ้ย อะไรวะมันมีบางจุดที่เราเข้าไปแล้วมันจะมืดนี่เองอ๋อบ้านลอยฟ้าแต่หาทางเข้าไม่ได้ว่ะ ต้องเข้าไปยังไงวะเนี่ยบ้านแอดมินนะฮะ เข้าไงวะ ตรงนี้คุ้นๆว่ะ เข้าตรงนี้ได้ปะ เฮ้ย เข้ามาได้ว่ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 เอ๋ ท่านผู้ชมตรงนี้มันตรงทำเผ่า V4 นี่หว่า เอ้า <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เอาละครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ <laughs> ได้อะไรวะ <laughs> อันนี้ต้องบอกก่อนผมไม่รู้จริงๆนะท่านผู้ชมครับผมไม่รู้จริงๆว่ามันมี <laughs> ที่ทำเผ่า V4 ลอยอยู่บนฟ้าตรงนั้นนะฮะผมก็นึกว่าที่ทำเผ่า V4 เนี่ยมันอยู่ในบ้านต้นไม้ไม่ใช่หรอเอ้ยมันอยู่ในเกาะต้นไม้ไม่ใช่หรอแล้วจู่ๆทำไมมันไปลอยอยู่บนฟ้าตรงนั้นได้อะแปลกๆนะเนี่ย โอเคครับผมอย่างน้อยเราก็เจอนะฮะห้องลับใต้เกาะซอมบี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ